ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเคยติดค้างว่าเคยบอกว่าจะมารีวิวไอตัว โมเดล 3 มิติจาก Toymark 3D นะครับ ซึ่งไอตัวนี้ก็คือ ใครเคยเห็นโพสต์ที่ทางร้าน Siamreprap เคยโพสต์ไปเกี่ยวกับไอตัว King Kong ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งผมเคยบอกว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้มันโอกาส เพิ่งจะมานะครับ ก็เลยอยากจะลองทำวิดีโอ ให้ดูกันนะครับ แล้วก็ลองมารีวิวแบบเจาะลึกกันว่า ไอตัวโมเดลตัวนี้มันมีอะไรดีบ้างนะครับผม แล้วผมได้มาจากไหนนะครับ ผมใช้อะไรพิมพ์นะครับ เส้นอะไรพิมพ์ เครื่องตัวไหนพิมพ์นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งไอโมเดลตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากเว็บ Toymark 3D นะครับ ซึ่งเว็บตัวนี้เนี่ยมันเป็นเว็บที่ เขาเขียนไฟล์ 3D แล้วก็ ให้คนไปซื้อไฟล์เนี่ยไปพิมพ์กับเครื่องพิมพ์ 3D printer นะครับ หรือว่าเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับ ทีเนี้ย ไอตัวเส้นที่ผมใช้พิมพ์เครื่องไอตัวโมเดลตัวเนี้ย มันเป็น Polymaker นะครับ เป็นเส้น PETG นะครับ ของ Polymaker นั่นเองนะครับ ทีเนี้ยที่อยากจะบอกว่า มันเจ๋งและมัน cool ยังไงนะผมเรียกว่ามัน cool เลยนะ คือมันเท่อะครับ คือโมเดลตัวนี้มัน ออกแบบได้ดีมากๆเลย แล้วก็อยากให้หลายๆคนหรือว่าดีไซเนอร์คนออกแบบเมืองไทยเนี่ยลองเอา ไปศึกษากันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะโมเดลตัวนี้ผมซื้อมานะครับเหมือนผมซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยว่าผมไปซื้อที่ไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูก่อนว่าไอ้ที่ผมชอบเนี่ยผมชอบอะไรนะครับ ซึ่งไอ้ตัวโมเดลตัวเนี้ย นะครับ มันขยับได้ทุกส่วนเลยนะครับ แม้กระทั่งตัวนิ้วนะครับ หัวนี่ก็ขยับได้นะครับ นี่นะครับ ตัวเอวนี่ขยับได้หมดนะครับ แม้กระทั่งจะจับให้มันนั่งก็ยังได้เลยนะครับ ผมก็คือจับมันงอขาขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ได้ นะครับ คือต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่แบบ ถ้าคนชอบเล่นของเล่นนี่น่าจะชอบเลยนะ เพราะมันสามารถทำพวกแบบ action ท่าทางต่างๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องกันดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ น่าจะชัดกว่า นะครับ นี่เห็นไหมผมจะขยับให้ดูเลยนะครับ นี่มันขยับได้ทุกข้อต่อเลยนะครับ แม้แต่นิ้วแต่ละตัวก็ขยับได้นะครับ ทั้งสองข้าง ตัวนิ้วนี่ก็นิ้วมือนี่อันนี้นิ้วมือนะครับ ก็ขยับได้นะครับ แม้กระทั่งปากมันนะครับ นี่ นะครับ โอเค เห็นไหม ปากมันก็ขยับได้นะครับเห็นไหม คือ คนออกแบบนี้เก่งมากๆเลยนะครับทีเนี้ย เรื่องของการออกแบบนะครับเขาก็จะใช้ลักษณะที่ว่าตัวข้อต่อพวกนี้มันอยู่ในจุดที่มันสามารถบิดได้แต่ถ้าเรา อยากให้มันล็อกอยู่กับที่เหมือนกับล็อกท่าทางเพื่อจะทำพวกช็อตถ่ายรูปอะไรพวกนี้เขาก็จะดีไซน์ตัวถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีตัวขาวๆตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเรายิ่งขันนะครับ มันจะยิ่งแน่นนะครับพอมันยิ่งแน่นเนี่ยตัวนี้มันจะยิ่งแบบดัดยากขึ้นเหมือนกับมันล็อกท่าได้นะครับ ถ้าสังเกตดูเห็นไหมข้างนี้ก็มีนะครับถ้าผมบิดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าบิดแน่นเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะขยับยาก นะครับ จริงๆเขามีทูสำหรับทำเป็นเครื่องมือให้มันบิดได้ด้วยนะครับทีนี้อีกอันนึงที่อยากให้สังเกตคือไอ้พวกแบบนี้เห็นไหมไอ้ตัวบานพับข้อต่อมันเนี่ย นะครับ เขาทำเหมือนกับว่าถ้าไม่มีไอ้ชิ้นเนี้ยถ้ามันล็อกอยู่กับที่แขนมันจะขยับไม่ได้ เหมือนกับแขนมันขยับได้ไม่มากนะครับเขาก็เลยทำให้ตัวนี้มันเคลื่อนไหวได้ด้วยเห็นไหมพอเราขยับปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยแขนมันยกได้มากขึ้น นะครับคือต้องบอกเลยว่าคนออกแบบนี้แบบน่าจะต้องแบบพิมพ์แล้วศึกษามานานนะครับกว่าจะได้แบบนี้หรือไม่ก็ต้องไปศึกษาพวกแบบข้อต่อแบบพวกหุ่นยนต์ญี่ปุ่นเก่าๆอะไรพวกเนี้ยนะครับ แม้กระทั่งขานะครับก็ขยับได้นะครับเห็นไหม คืออยากให้ดูเลยนะครับใกล้ๆซูมให้ดู เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับ คือขยับได้เยอะมากนะครับเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีอย่างที่ผมบอกเป็นน็อตพวกเนี้ยนะครับ ถ้าฝั่งดูอีกฝั่งข้างเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเป็นเกลียวอย่างนี้ นะครับก็คือตัวน็อตตัวเนี้ยนะครับเขาดีไซน์มาให้มันแบบเหมือนกับเรียวนะครับเป็นทรงเรียวๆนิดนึงก็คือเป็น taper พอยิ่งขันเนี่ย ตัวเนี้ยมันยิ่งแน่นพอยิ่งแน่นเนี่ยตัวนี้ยิ่งขยับยากขึ้นนะครับเหมือนกับมันล็อกท่าได้นะครับ ทุกอย่างครับมันจะมีตัวนี้หมดเลยนะสำหรับล็อกได้ขันได้ก็จะบิดได้ยากขึ้นนะครับ เหมือนเราตั้งท่าเสร็จแล้วเราก็ล็อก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 มันเพื่อจัดท่านะครับ ตัวนี้นะครับโมเดลตัวนี้ ผมใช้ เส้น Polylite PETG นะครับ Polylite PETG พิมพ์กับเครื่อง Artillery Hornet แล้วก็มีเครื่อง Prusa ด้วยนะครับส่วนที่เป็นพวกสีเทาสีเหลืองสีขาวเกือบทั้งตัวผมใช้ PETG หมดเลยนะครับส่วนตัวสีตัวตาสีแดงเนี่ยนะครับถ้าให้ดูเนี่ยจะมีส่วนตรงตาเนี่ยนะครับสีแดงนี้ผมใช้ Polyterra นะครับเป็น PLA เดี๋ยวนั้นมองไม่เห็น นะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยนะครับตรงตาสีแดงนี่ผมใช้ Polyterra นะครับนอกนั้นจะเป็น PETG หมดเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเขาก็มีลูกเล่นนะได้ให้ดูกัน นะครับด้านหลังนี้เปิดได้ พวกนี้อะไรพวกนี้มันเปิดได้ด้วยนะครับเห็นไหม มีปืนซ่อนอยู่ข้างใน คือมันต้องแกะนิดนึงอ่ะผมนิ้วผมยังไม่ยาวพอนะครับ แกะออกมาได้นะมันก็จะเป็นปืนนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยว ไปโหลดได้นะครับแต่ต้องซื้อนะต้องซื้อไฟล์เขานะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบล็อกได้แล้วก็ทำเดือยสลักขึ้นมาล็อกมันได้ด้วยนะครับคือบอกเลยว่าลูกเล่นทั้งตัวครับมันมีลูกเล่นหมดเลยนะครับ ก็ สนุกนะครับสนุกเลยแหละก็คือถ้าใครมี 3D printer แล้วเบื่อเบื่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอา ไปพิมพ์อะไรคือคนมี 3D printer ก็จะรู้สึกแบบพอมีแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโมเดลมันก็ดูแบบธรรมดาแบบดูเฉยๆไปละอาจจะเบื่อนะครับอาจจะแบบไปหาโมเดลลักษณะพวกนี้ มาลองพิมพ์เล่นกันนะครับ ก็ ลองดูครับไม่ยากนะครับไม่ยากตัวนี้ผมใช้เวลาพิมพ์ประมาณ50ชั่วโมงนะครับผมใช้เครื่องอยู่2ตัวช่วยกันพิมพ์ก็จะมีตัว Prusa MK3S แล้วก็มีตัว Artillery Hornet นะครับก็มีทั้งเครื่องจีนและเครื่องยุโรปเลยนะครับก็พิมพ์ออกมาก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับเรื่องของขนาด accuracy dimension ใช้ได้นะครับใช้ได้ก็คือประกอบกันลงอยู่นะครับประกอบกันลงอยู่นะครับ ก็ ลองดูครับใครสนใจนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปบอกก่อนนะครับอ่ะลืม มันมีอาวุธมาด้วยนี่เห็นไหมคือ เขาก็ทำ accessory อะไรออกมานะครับก็คือให้มันแบบครบชุดเลยนะครับทีนี้เวลาใส่ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู นะครับ ตรงมือเนี่ยเขาก็จะดีไซน์มานะครับ มือเขาจะดีไซน์มาให้มันเป็นลักษณะเป็นร่องแบบนี้เห็นไหมมีร่องอยู่นะครับส่วนตัวเนี้ยเขาก็จะมีตัวร่องอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะวางไว้อย่างนี้ได้ แล้วก็จับมันรัดอย่างนี้นี่เห็นไหมเท่เลยเห็นไหมครับ เป็นขวานนะครับโอเค นะครับ อ่ะ ก็จับได้เลยทีนี้ไม่หลุดละนะครับไม่หลุดละ ก็เราจะโพสท่าอะไรยังไงก็อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับจับท่าโพสถ่ายรูปก็ได้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีดีไซน์อีกอันหนึ่งนะครับไอ้ตัวเนี้ย เอาไว้สำหรับวางโมเดลนะครับวางโมเดลนะครับด้านตูดเนี่ยมันก็จะมีร่องให้เราใส่ วางอย่างนี้ได้นะครับเนี่ย ก็จัดท่าทางมันได้ให้มันตั้งอยู่ได้ โอเคนะครับตัวนี้ก็ดีไซน์มาดีนะ มันก็จะล็อกได้ด้วย เห็นไหมปรับความสูงได้นะครับล็อกได้ เอาไว้สำหรับวางโมเดลอะครับวางโมเดล โอเคนะครับเห็นไหม สวยนะครับสวยสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับ จริงๆ PLA ก็พิมพ์ได้นะไม่ต้องเป็น PETG ก็ได้ที่ผมใช้ PETG เพราะ PETG มันจะเหนียวกว่า เส้น PLA เพราะ PLA มันแข็งแล้วมันเปราะใช่ไหมผมก็เลยใช้ PETG เผื่อแบบมันน่าจะหยุ่นๆได้นะครับทำพวก snap fit ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนออกแบบเขาใช้PLA นะครับ PLA นะครับ ลองดูครับ ลองดูนะครับบอกเลยว่าตัวนี้มันสูงประมาณสัก20เซน20กว่า5ประมาณ25เซนเดี๋ยวผมวัดดูก่อนเลย เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีสเกลบอกพอดีเลย คร่าวๆประมาณหมดเกินนะ คือตัวนี้มันประมาณ30เซนได้30เซนเลยนะ ก็เอาไปตั้งโชว์เท่ๆได้เลยนะครับ คือ ใครมีลูกอายุสัก 14-15 นี่เอามาเล่นได้เลยนะ วางเท่ๆอย่างนี้นะถ่ายรูปได้สบายๆนะครับทีนี้ ใครอยากจะ ไปลองโหลดมาพิมพ์เดี๋ยวผมแนะนำเว็บไซต์เขานะครับก็ อันนี้นะครับเว็บไซต์เป็น Toymark 3D นะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ยเขาเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับไม่กี่วันนี้เองนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลลักษณะเดียวกันนะครับก็คือประกอบเหมือนกันนะครับ ตัวที่ผมซื้อก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Mega Kingkong นะครับราคา 17.4 เหรียญนะครับก็ตกประมาณ เกือบเกือบ600 บาทนะครับเกือบเกือบ600 บาท ผมบอกนิดนึงนะคือ โมเดลพวกนี้มันถ้าเรามาดูราคาบางคนอาจจะบอกว่าแพงนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงมากเลยนะเพราะว่ากว่าที่เขาจะได้โมเดลแบบนี้ออกมาแล้วทำขายเนี่ยเขาจะต้องเขียนไฟล์นะครับแล้วก็ลองพิมพ์กับเครื่องเขาดูแล้วก็ลองประกอบดู แล้วก็กว่ามันจะได้ fitting หรือว่าเรื่องของการประกอบที่มันได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากลองผิดลองถูกเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะข้อดีของโมเดลตัวนี้เลยของ Toymark เลยผมบอกเลย คือเขาจัดไฟล์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ยังไงนะครับคือไอ้สีพวกนี้นะครับสีพวกนี้ เนี่ยสีพวกนี้คือเขาจัดมาให้เรียบร้อยละ สีเทาสีเหลืองอันนี้แล้วแต่เราเลยนะเขาจะแยกเป็นโฟลเดอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ทุกชิ้นนี้ต้องใช้สีอะไรนะครับ เราก็แค่ไปพิมพ์ตามสีตามจำนวนที่เราต้องการนะครับอีกอย่างหนึ่งคือโมเดล ที่เขาแยกมาให้แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ support เลยนะครับก็คือไม่ต้องเปิด support เลยก็คือพิมพ์แบบตรงๆลงไปเลยได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปิด support ให้เสียเวลานะครับก็ช่วย save เรื่องของ material ไปได้เยอะเลยนะครับได้ไปเยอะเลย แล้วก็เรื่องของการประกอบเนี่ยของเขาก็จะมี instruction หรือว่ามี คล้ายๆกับ เป็น drawing ว่าตรงนี้ประกอบยังไงนะครับ ซึ่ง ผมขอติเรื่องของ drawing เขานิดนึงคือมันอาจจะดูแบบดูทำเร็วเกินไปหน่อย คือเขาอาจจะยังแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องของการประกอบสักเท่าไหร่แต่ประกอบไม่ยากนะประกอบไม่ยากแต่แค่ว่าตัว drawing มันอาจจะแบบ ต้องใช้จินตนาการในการดูนิดนึงนะครับ ก็ ลองดูนะครับใครสนใจนะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับของ Toy Mark นะครับ ผม เรียนนิดนึงว่าไอตัวโมเดลพวกนี้นะครับกระแส ของการทำโมเดลขายเนี่ยนะครับสำหรับใช้กับพวก 3D printer เนี่ยเริ่มมาแรงแล้วนะ คือ อารมณ์เหมือนกับคล้ายๆกับขายภาพถ่ายนะครับก็คือ เราทำโมเดล test print เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราขายไฟล์เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้กลุ่มคนที่เล่น 3D printer เนี่ยมันก็มีเยอะมากๆนะครับผม ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยถ้าผมแนะนำนะตอนนี้ผมก็มี น้องในร้านนะครับก็กำลังทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเหมือนกัน ก็น้องเขาทำพวก Art toy อยู่แล้วก็ทำของเล่นอยู่แล้วก็ผมก็ยุให้เขาทำลักษณะแนวๆนี้แล้วลองขายดูนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เขาเนี่ยได้เริ่มทำแล้วนะครับออกแบบมาลักษณะเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเป็นพวกแบบเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับว่าน้องเขาแบบ process ในการทำยังไงยังไงยังไงออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็คือทำเหมือนกับเป็น passive income ก็คือเหมือนกับหารายได้เสริม นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมา อาจจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง 3D printer กับเรื่องของการหาเงินนะครับว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับจะหาเงินได้แบบแนวไหนทางไหนบ้างนะครับผมซึ่งผมก็จะพยายามจะคอยมาอัปเดตนะครับดังนั้นถ้าใครที่แบบสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับผมจะลงวิดีโอใน Facebook แล้วก็ YouTube Channel ของทางร้าน Siamreprap นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับหรือว่ากด Subscribe นะครับถ้าใครดูแบบ Facebook ก็กด Follow Page ด้วยนะครับเวลามีวิดีโอใหม่ๆมาก็จะได้ตามได้ทันนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยผมพยายามจะอัดวิดีโอให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิปและก็เทคนิคของการใช้ 3D printer นะครับแล้วก็พวกแบบปัญหาที่พบเจอบ่อยๆและวิธีการแก้ไขนะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้เก่งนะครับแต่ผมแค่ว่า ผมมีประสบการณ์จาก ลูกค้านะครับที่เจอปัญหาแล้วเราช่วยกันแก้นะครับ เราก็จะมาแบ่งปันกันนะครับผม ทีนี้กลับมาต่อนะครับของ Toy Mask นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ก็ในเว็บเขาก็จะมีหุ่นหลายตัวเลยนะไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่แค่ตัวเดียว ก็จะมี ไอตัวนี้นะครับตัวนี้มันสามารถแปลงร่างได้ตัวนี้ถ้าใครเคยตามเพจของ Siamreprap ก็จะเห็นด้วยว่าผมก็มีซื้อมาเหมือนกันนะครับก็มีลองประกอบดูแล้วอะไรแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวใหม่เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับอันนี้เพิ่งออกมาไม่กี่วันนะครับ ราคาเท่าไหร่อันนี้ยังไม่รู้นะครับทีนี้ ถ้าสังเกตนิดนึงนะครับถ้าเราดูในเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงชื่อของจะสังเกตว่าเอาง่ายๆคือหุ่นเนี่ยมันคล้ายๆกับถ้าเราดูอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่ามันเป็นหุ่นญี่ปุ่นอย่างเรียกว่าตัวนี้ที่เรียกว่ามาซิงเกอร์นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงชื่อนะครับก็คือเขาเอาหุ่นตัวนี้มาเป็นแบบแล้วกันนะครับแต่เขาไม่ได้ดีไซน์ออกมาให้มันเหมือนเป๊ะกับต้นฉบับเลยนะครับเขาจะมีการแบบปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่เพื่อมันไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับเสร็จแล้วเขาก็ตั้งชื่อเพื่อไม่ได้ว่าเอาชื่อเขามาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำขายนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันก็แล้วแต่คนมองนะแต่ผมว่ามันก็โอเคนะครับผมมันก็โอเคเพราะว่า อย่างที่บอก มันทำตอนนี้ 3D printer มันทำให้เกิดอาชีพในหลายๆอย่างนะครับซึ่งอาชีพเนี้ยก็เริ่มมาแรงแล้วแล้วเดี๋ยว วิดีโอหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำพวกแบบ เว็บไซต์แบบอื่นมั่งนะครับที่แบบ เขาเริ่มทำแบบขายนะครับแล้วก็แนวที่เขาขายเนี่ยเขาขายทางผ่านทางไหนบ้างที่ฝรั่งชอบขายนะครับบางคนอาจจะไม่เปิดอาจจะแบบไม่ทำเว็บไซต์นะครับอาจจะทำเป็นพวกแบบ Patreon นะครับPatreon นี่คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเราจะทำธุรกิจแบบแนว Patreon เนี่ยทำยังไงนะครับ ทีนี้ ใครสนใจ Toymark ก็ลองดูครับสนับสนุนเขาหน่อยนะครับก็ไปซื้อไฟล์เขานะครับผมซื้อนะผมบอกเลยว่าผมซื้อนะครับ โอเคนะครับก็ชอบตัวไหนก็ไปดูได้นะครับ โอเคนะครับเหมือนเขาจะมีตัวฟรีด้วยนะพวกนี้ตัวฟรีลองโหลดมาพิมพ์ก่อนก็ได้นะครับเห็นไหมเขาขึ้นว่าฟรีพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยยังมีของพวก เห็นไหมเขาก็มีของเล่นเก่าๆเข้าใจว่าอันนี้ Transformer Optimus Prime เนี่ยตัวนี้ผมเข้าใจว่า ชื่อมันอาจจะหมดลิขสิทธิ์ไปแล้วเหมือนโดเรมอนอะไรพวกนี้มันก็เลยน่าจะทำได้นะครับเพราะว่าพวกนี้การ์ตูนพวกนี้มันเก่ามากแล้วนะเนี่ยพวกนี้ฟรีนะครับลองดูได้นะครับใครชอบโมเดลแนวนี้นะครับอันนี้เขาแจกฟรีแล้วนะ ก่อนหน้านี้ไม่ฟรีนะก็ขายอยู่นะครับ ทีนี้กลับมานะครับ ก็กลับมาที่ตัว King Kong ตัวเดิม Mega Kong นะครับอย่างที่ผมบอกใครชอบเล่นหุ่นยนต์แบบแนวแบบเนี้ยนะครับ ไปซื้อเลยนะครับ มันฆ่าเวลาได้ดีมากด้วยนะครับแล้วก็มันได้ของแบบมันดูแบบเอาไปตั้งโชว์ก็ยังสวยนะเท่ด้วยนะครับ อย่างผมมีลูกเงี้ยลูกผมก็ชอบนะก็มาจับเล่นๆแต่ผมก็เพลินลูกผมยังแบบยังเล็กอยู่อ่ะ ก็ไม่อยากให้จับมากเดี๋ยวมันก็จะแบบหักเหิกอะไรอย่างนี้ จริงๆไม่ได้ห่วงนะจริงๆมันก็พิมพ์ใหม่ได้แหละนะครับแต่ก็ คือแบบกว่ามันจะประกอบได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้เวลาเนอะ ถ้าอายุเยอะๆหน่อยนึงมีอายุมากหน่อยสัก13 14อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคครับแต่ตอนนี้ลูกผมประมาณ4ขวบ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ให้จับใหม่มากนะครับ อ่ะนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันนะครับซึ่งเป็นวิดีโอตัวแรกของทางร้านเลยนะที่มาทำรีวิวแนวๆนี้นะครับก็ฝาก ติดตามนะครับแล้วกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของทางร้านด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้มีปัญหาหรือว่าอยากได้วิดีโอแบบให้รีวิวแบบนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับพวก 3D printer นะครับก็บอกมันมาได้คอมเมนต์ได้นะครับ ทางร้านนะครับถ้าทำได้เราจะทำให้นะครับผมอยากรู้เรื่องอะไรเขียนในคอมเมนต์มานะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ขอขอบคุณนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับซึ่ง ต้อง อาจจะทำอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมอัดวิดีโอแนวๆนี้ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยซึ่งอาจจะดีไม่ดีก็ติชมกันมาได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ